สวัสดีครับพบกับผมแบ็คแพนเตอร์ครับเราอยู่ในรายการ Panther Fight นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำ ยุ้งทลายนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
เต้ครับ
เต้มาจากไหนครับ
พระชัยครับ
เต้พระประชัยขอเสียงตบมือเลยครับผม
ขอเสียงตบมือนะครับ
แล้วทางด้านขวามือครับ โอ๊ตมาจากไหนครับ โอ๊ตดอนดาวขอเสียงตบมือเลยครับผม เอาครับความมันจะเป็นยังไงรับชมครับ เอาดิ เซแมน เวลา นักสู้ ชก ชก แค่กัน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 อย่าแยกอย่าแยกแค่กัน แค่กันแค่กัน ชก อย่าหมุนตัวครับอย่าหมุนตัว
อย่าก้มหน้างัดงัด
เบรก
แดงต่อห้าแดงต่อห้า แดงต่อห้า
อ่ะ พักได้พักได้ อ่ะ ชก
กัดฟัน หกต่อหกต่ออย่าก้มหน้า
ผ่านครับนาทีผ่าน
อย่าว่ายน้ำอย่าว่ายน้ำต่อยตรงงัด
เบรกเบรก ข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับ มามามา มากลางเวทีกลางเวที ชก
เอาดิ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  save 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 หน่อย งัดงัด
เบรกเบรกเบรก อ่ะไหวไหมน้อง ไหวนะ อ่าพักได้พักได้พักได้ อ่า มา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  เอาไปที่ ชก อ่ะเบรกเบรก ชก
ต่อยตรงต่อยตรงงัดงัด งัด
เวลา นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย ชก เบรก ชก เบรกเบรก
โทษนะ โทษนะ
อ่าไม่คุยกันครับ ชก อ่าเซฟแมนไม่ต้องการเซฟแมนไม่ต้องการเซฟแมนไม่ต้องการ
เซฟเซฟเซฟแมนกูจะตายก่อนมาเอ้ย มึงไอเดียเซฟแมนสู้ขึ้นมายุ่งเลยเลย
ได้นะได้นะ ไหวไหม สิบต่อสิบ สามสิบวิสุดท้าย
ไอโอ๊ตอย่าว่ายน้ำ
ชก
มัดตรงโอ๊ตมัดตรงอย่าว่ายน้ำงัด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 ดิงัด
เบรก
ไอ้เหี้ยผมต่อยใครวะเมื่อ
ต่อยพี่เอง เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย ทอดเลยใส่กินกัน ลุกหน่อย
โอ้ยปวดปวดพี่พี่พึ่ง
อ๋อเหรอ ยกเลย ยกครับยกครับยกครับ อ่าพัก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  อ่า สนสนสนอ่าดูแลกันดูแลกันน้องมา เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเจ็บนะเจ็บนะ อ่าน้องอ่ะ เหนื่อยนะมันมัน เจ็บแขนเมื่อกี้ต่อยพลาดต่อยพลาดมาโดนพี่นี่ โอเคครับ ดูแลกันรักกันดูแลกันตบมือ